สวัสดีวันนี้กับวุ้นกะทิฝอยทอง ซึ่งวันนี้เป็นวุ้นที่ทำแล้วไม่แยกชั้นสวยน่าทาน กรอบหวานอร่อยไม่คายน้ำเป็นสูตรพิเศษที่ใครก็สามารถทำได้ ฟังให้จบกับสูตรพิเศษที่จะแนะนำสำหรับวุ้นฝอยทอง
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขั้นตอนและวิธีการทำไม่ยุ่งยากขอแค่ฟังให้จบกับเคล็ดลับทั้งหมดของคลิปนี้ที่มนจะแนะนำการทำวุ้นกะทิฝอยทอง เริ่มจากการแช่วุ้นลงในตัวกะทิฝอยทองและหน้ากะทิ ขั้นตอนการแช่ผงวุ้นแนะนำเลยสำหรับมือใหม่ค่ะ ควรจะแช่เพื่อให้วุ้นอมน้ำเข้ากับน้ำได้ดีและละลายได้ดีในช่วงเวลาที่เราทำการคนเคี่ยววุ้นให้สุกและหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ววุ้นจะไม่คลายน้ำ เคล็ดลับนี้อยากจะแนะนำสำหรับหลายคนที่มือใหม่สำหรับเริ่มทำวุ้น เราก็ทำการคนวุ้นให้เริ่มละลายและเปิดไฟกลางอ่อน เน้นว่าไฟกลางอ่อน คนเคี่ยวไปเรื่อยๆ เริ่มละลายใส่น้ำตาลปริมาณ 300 กรัมลงไป และทำการคนจนกระทั่งน้ำตาลละลาย หลังจากที่น้ำตาลละลายเข้ากันดี และวุ้นเริ่มสุกแล้วทำการเติมแต่งกลิ่นมะลิลงไปเพื่อให้เพิ่มความหอมและชวนทาน หลังจากที่คนทุกอย่างเข้ากันไปที่เรียบร้อยแล้วปิดเตา วันนี้แบบพิมพ์ที่มนใช้จะใช้เป็นแบบพิมพ์ครึ่งวงกลม ตัวนี้จะช่วยทำให้วุ้นที่ออกมามีลักษณะเป็นเหมือนผลส้มดูสวย หลังจากที่หยอดน้ำวุ้นลงไปเรียบร้อยแล้วมนจะทำการเติมฝอยทองปริมาณพอเหมาะใส่ลงไปทุกหลุมเลยค่ะ ขนาดพิมพ์ที่เพื่อนๆใช้อาจจะมีความแตกต่างจากที่มนใช้ แต่ว่าเวลาที่เราหยอดจะต้องเหลือช่องว่างส่วนที่จะเติมหยอดหน้ากะทิลงไป ระหว่างที่เรารอวุ้นเสร็จตัวเราก็มาทำส่วนที่เป็นหน้ากะทิกันค่ะ ส่วนที่เป็นหน้ากะทิเราจะใช้กะทิกล่อง 700 กรัม ทำการเติมน้ำประมาณ 300 กรัม เพื่อเจือจางหัวกะทิและช่วยทำให้กะทินุ่มกรอบน่าทาน หลังจากที่เราคนให้วุ้นละลาย ทำการเปิดไฟอ่อนๆ เติมเกลือและน้ำตาลคนจนส่วนที่เป็นเกลือและน้ำตาลละลาย หรืออาจจะใช้เวลาในการคนเคี่ยวประมาณ 5-7 นาที สังเกตจากสีของวุ้นเมื่อวุ้นเริ่มสุกจะมีอาการตึงมือนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ลองสังเกตได้ และเมื่อวุ้นสุกหน้ากะทิพร้อมตัววุ้นเสร็จตัวพอดีแล้วค่ะ ทำการหยอดให้เต็มพิมพ์และพักทิ้งไว้อีกประมาณ 15 นาที เมื่อ 15 นาทีผ่านไป ทำการแกะออกจากพิมพ์ค่ะ จะเห็นว่าวุ้นสวยมาก สีสันน่าทานและที่สำคัญวุ้นไม่แยกชั้น เกาะติดกันแน่นสำหรับสูตรนี้และอัตราส่วนที่แนะนำมันบอกเลยว่ามือใหม่ก็สามารถทำได้และทำได้สวยเหมือนมน ลองนำไปทำและปรับใช้ดู วุ้นกะทิฝอยทอง เป็นสูตรที่ทำง่ายอย่างที่บอกกรอบหวานมันและไม่เสียง่าย ไม่คายน้ำ ใครทำก็ออกมาสวยแบบที่เห็นในคลิปจริงๆ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำแนะนำเลยว่าปรับใช้ทำดูอร่อยจริง และใครที่กำลังมองหาอาชีพวุ้นกะทิฝอยทองเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ทำง่ายกำไรงาม ใครที่ทำแล้วติดใจแนะนำสูตรบอกต่อๆ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อไม่พลาด